เพื่อนๆครับ มีอะไรมาเตะจมูก โห ใครนอนดึก ถ้ามาดูไลฟ์นี้นะ นอนไม่ลงเลย เผลอๆต้องมีคนสะกิดคนข้างๆแน่ ไป ไปซื้อทุเรียนกันดีกว่า หมอนทองครับ หมอนทอง หอมฉุยเลย ใครจะชอบแบบน้อยๆ กำลังกิน สองร้อยกว่าบาท ขยับเพิ่มเข้ามาอีกหน่อยกลัวไม่อิ่ม สองร้อยเจ็ดสิบบาท ดูเนื้อซะก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์ในเพจให้เพื่อนๆดูนะ ดูวิธีการปอกทุเรียน เอาแบบเทพๆเลย แล้วถ้ากลัวว่าคนเดียวจะไม่พอกิน จะกินสองคน ก็มีไซส์ขยับขึ้นมาอีก สี่ร้อยยี่สิบบาท โอ้โห อันนี้คนเดียวเหมาะเลยนะเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบบาทเนี่ย คนเดียวก็ สามเม็ดอยู่ เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เม็ดดิ อย่างนี้สี่เม็ดอยู่เลยนะฮะ <laughs> ดูสิ ดูสิ โหย ใครนอนรอบดึกน้ำลายต้องไหลแน่ มีใครอยู่หนองคายมั่ง มีใครอยู่หนองคายบ้างไหมครับ มีไหม หนองคาย มีใครอยู่หนองคายบ้างไหมครับ หนองคาย ตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ ทาง ทางไปเกือบถึง
สะพานไทยลาว
สะพานไทยลาว
ข้างร้านเจ๊ต้อยอาหารทะเล
ข้างร้านเจ๊ต้อยอาหารทะเล ทาง ทางไปสะพาน
ไทยลาว
สะพานไทยลาวครับ มีใครอยู่หนองคายบ้าง โอ้โห น่ากินใช่ไหม แน่นอนสิ ก็ดูดิ ไม่ต้องมาแอบดู เข้ามาดูได้เลย ไม่ต้องมาแอบดูนะฮะ นี่ครับ
น่ากินสุดก็พ่อค้าครับ
โอ้โห
พ่อค้าขอกล้ามหน่อยครับ
ทุเรียน ทุเรียนว่าน่ากินนะ เจอพ่อค้าน่ากินกว่าทุเรียนอีกครับ โอ้โห สุดยอด
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยกล้ามหน่อยขอกล้ามหน่อยเร็ว
<laughs> นี่ฮะพ่อค้าเราอยู่นี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะโชว์ปอกทุเรียนให้ดูนะครับ การปอกทุเรียนต้องเล่นกล้ามด้วยครับ ไม่งั้นจับมีดไม่ไหวฮะ โอ้โห สุดยอดมากเลย คนรักษาสุขภาพนะครับ นอนเฝ้าทุเรียนอยู่ประมาณยี่สิบหลัวครับ เขากลัวทุเรียนหายครับ เขาต้องนอนเฝ้าฮะ ดูดิ โอ้โห ใครยังไม่นอนบ้าง ไอ้เจ้าครีมบ้านเกิดเองเลยเหรอ เองอยู่ตรงไหนอะหนองคาย บ้านเกิดเองอยู่ตรงไหน หนองคายบ้านเกิดใครมั่งใครเป็นใครเป็นผู้บ่าวหนองคายบ้าง อามบอกผมอยู่อำเภอท่าบ่อ อามอยู่อำเภอท่าบ่อใช่ไหม
ไม่ไกลบ้านผมเอง
อ๋ออยู่ท่าบ่อนะฮะ นี่โอ้โห ถ้าหากว่าฉันเดินเพียงลำพัง ฟังฝันคงไม่ถึงสักทีดู หรือว่าจะกินสามคน เอาแบบจุกๆอ่ะ เนี่ยแปดร้อยห้าสิบบาทเอาแบบจุกๆกันไปเลย โอ้โห ดู <laughs> ผมว่านะ ดึกๆแบบนี้มีคนน้ำลายไหลแน่เลย เองเองตัวเองตัวเองเธอเธอ พี่พี่ หลัวหลัวไปซื้อทุเรียนกินกันดีกว่า นอนไม่ได้แล้วครับ เอ่อเจ้าคิมบอกว่าอยู่อำเภอโพนพิสัยอ๋อ อำเภอโพนพิสัยใช่ไหม อ๋อไปงั้นเองอะผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะ แต่ผมวิ่งผ่านมาผมรู้สึกผมเห็นนะ ดูดิ โอ้โห อ้าวสงสัยจะมีคนมาซื้อทุเรียนแล้วครับใช่ไหมเอ่ย
มาเลยพอดี
ไม่กล้าไม่กล้าถ่าย
ไปได้
ไม่กล้าถ่ายเขาเดี๋ยวเขามากับคนอื่น ทุเรียนสามกล่องครับ
มาเนี่ย เติมเอ้ยเติมก่อนเติมก่อนเดี๋ยวลูกพี่ก่อน ฮะโอ้ย
ดูโอ้โหร้านนี้เลยนะครับบุ๋มบิ๋ม
ไปมาได้
ผลไม้ตามฤดูกาลอ่ามาร้านนี้ได้เลยใครอยู่หนองคายนะฮะสั่งได้นะครับ เห็นเขาบอกว่าสั่งได้นะ จริงหรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไลฟ์สดให้ดูใครติดตามแฟนเพจเพื่อนๆของฉันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์ให้ดูนะครับ ว่าเขามีวิธีการเลือกทุเรียนอย่างไร เขามีวิธีการคัดทุเรียนอย่างไรและเขาจะส่งทุเรียนอย่างไรโอ้ร้านนี้ต้องบอกว่าสุดยอด ของเขานี่ขายไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะขายวันนี้เยอะอยู่พอสมควร จะให้ดูครับ ร้านเขาอยู่ตรงนี้ ตรงเนี้ยวิ่งไปอีกหน่อยนึงเนี่ยมันจะ มันจะถึงสะพานไทยลาวแล้วเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่านะฮะให้เพื่อนๆดูครับ เนี่ยเขาบอกว่าวิ่งไปอีกนิดเดียวเองสะพานไทยลาวอยู่ตรงนี้แหละ อยู่ข้างหน้านี่แหละประมาณน่าจะห้าร้อยเมตรได้ อยู่เกือบสุดเลยถ้าคุณวิ่งมาคุณจะเห็นออนิวเครื่อง สามพัน หล่อๆจอดอยู่ตรงนี้เพลาลอยของช่างนบของใหญ่ปาดทีโทเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำคลิปให้ดูครับ ไม่น่าเชื่อว่าเดินทางมาเก้าร้อยกิโลยังมาเจอ เพลาลอยช่างนบของใหญ่อีกโอ้โหแม่เจ้ามันสุดยอด เพลาลอยช่างนบของใหญ่ครับโอ้โหไม่คิดว่าเราดันด้นมาเก้าร้อยกิโลจะมาเจอเพลาลอยช่างนบของใหญ่อยู่ที่หนองคายคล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 ายอ้าว
เอาเที่ยวชั่วโมงว่าไง
ตลาดรางรถไฟใช่ไหมอ๋อ น่าทานจัง ทางโน้นโลเท่าไหร่ครับหมอนทอง
มือบ้านนี้ไม่ได้หาผมมือมาทางรถ
<laughs> คือ
เป็ด
ตาจิต อ่าตาจิต เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เขียนเขาบอกว่ากิโลละประมาณเจ็ดร้อยนะ ประมาณนั้นนะครับ
ขายหรือว่าขายแบบ
ก็จะมีรถมาจอดซื้อประจำนะฮะนู่นรถบงรถเบนซ์มาแล้วครับ รถเบนซ์ ก็เอ่อขออนุญาตนะครับ อาจจะไม่ได้ ถ่ายหน้าลูกค้านะครับ
ต้นต้นลูกค้าเขาต้น
นี่ฮะ ให้ดูครับ อืม
ยีดไปเลย
สุดยอด
นี่นี่ไปเดียว ไป เดี๋ยวอยู่ครับพี่
เอาละครับใครจะ ซื้อทุเรียนก็เข้ามาได้เลยนะครับ
มีกรอบนอกนุ่มในมีหลายอย่าง
กรอบนอกนุ่มในนะครับ
มันไม่ค่อยอร่อยด้วยนะครับ
กรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวจะถ่ายรถให้ดูนะครับ ว่ารถอะไรมาซื้อนะครับ โอ้โห บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงครับ พี่น้องเอ้ย เอาละฮะ ใครจะมาซื้อทุเรียนก็มาซื้อร้านนี้ได้เลยนะครับนะฮะ สุดยอดครับ <laughs> ทุเรียนเขา มาตรฐานมากๆนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์ให้ดูนะครับ ใครชอบทุเรียนก็
ได้ครับ
ลองเข้ามาดูในแฟนเพจเพื่อนๆของฉันด้วยนะฮะ
แถมให้ครับ เดี๋ยวผมร่อนให้ครับ ต้นเอาตะกร้ามาร่อนไหม เงาะไม่มีครับ อันนั้นกำลังกินดีเลยครับ ครับผมรับประกัน
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดู ทุเรียนครับทุเรียน สุดยอด เราจะหมุนทางนี้ครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆได้เห็นรถลูกค้าด้วยครับ โอ้โห รถลูกค้านี่ป้ายแดงเลยนะฮะ จะบอกให้ นี่ครับ ดูสก่อนว่ารถอะไร เบนซ์ครับ <laughs> เบนซ์ป้ายแดง
อันนี้สละครับ
อ๋อ เขาจะต้องร่อนใช่ไหม
ครับ
ขอนิดนึง
เฮ้ยร่วง
คือก็ร่อนร่อนอย่างนี้คือหนามมันจะไม่มีใช่ไหม
ครับพี่
อ๋อ ขอดูนิดนึง
มืออาชีพไม่เป็นนะ <laughs> ผมก็เพิ่งทำเด็กหัดทำ
อ๋อ พอเขาร่อนแล้วหนามมันจะหนามมันจะหัก พอหนามมันหักแล้วเราก็เอามาแกะง่าย
ใช่ครับ
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้เพื่อนๆได้ดูวิธีการปอกทุเรียนเอาแบบเทพๆเลย ไม่แน่ใจว่าคนปอกนี่มีประสบการณ์อายุกี่ปีไม่รู้ เขาปอกมาประมาณกี่ปี เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาคนไหนโชว์
ตัวนี้ครับสามเดือนกล้ามกล้ามใหญ่
คนนี้นะกี่ปี กี่เดือนนะ
สามเดือน
สามเดือน เฮ้ย อายเขานะ คนดูเป็นร้อยนะ สามเดือนเนี่ย
โอเค
เอาดีๆนะ
ครับผม
อายเขาไม่ได้นะ
อันนี้แถมเลยนะครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ พรุ่งนี้
เดี๋ยว
มี เยอะเลยครับกำลังกรอบนอกในเยอะเลยเพราะว่าของเพิ่งลงร้าน
ดูฮะโอ้โหทุเรียนเขาน่ากินมากนะครับ
คุณพี่แวะมาดูนะครับ ครับ
ให้ดูครับเบนป้ายแดงไม่รู้ว่ารุ่นไหนโอ้โหสุดยอด ป้ายแดงกิ๊กเลย สุดยอดนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศในการขายทุเรียน แถวแถวจังหวัดหนองคาย เออ ผมว่ามันคงจะเป็นอีก feel หนึ่งนะจริงๆผมอยากถ่ายมานานแล้วนะฮะผมพยายามเดินตามหาไม่รู้ว่าจะไปสู้ร้านดังในประเทศได้หรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูนะครับผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็น feel ในการที่เขาขาย นะครับ เขาก็จะมีรถมาจอดหน้าร้านได้เลย อันนี้น่าจะมาจากทางตัวเมืองหนองตัวเมืองหนองคายวิ่งมาเรื่อยๆวิ่งมาเรื่อยๆก็จะเจอร้านนะฮะอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง นี่ครับถ้าว่าวิ่งมาจากตัวเมืองนะจะต้องมาจากทางนี้นะครับ พอวิ่งมาเรื่อยๆมามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนู้นต่ำเลยครับ ไปอีกหน่อยนึงก็จะเจอสะพานไทยลาว แต่คุณจะเห็นป้ายร้านอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะเห็นเต็นท์ขาวๆอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงสุนทรรู้จัก <laughs> ขอเท้าฟาร์มนิดนึงนะฮะ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงสุนทรรู้จักนะครับ สุนทรรู้จักเพราะว่า เจ้าของร้านเคยไปวางเพลาลอยที่จังหวัดตราดนะครับ รถคันนี้แหละครับ อีซูซุ เครื่อง สามพัน ครับ เป็นรถคอกที่ดันด้นไปวางเพลาลอยถึง จังหวัดตราดเลยกับช่างนบของใหญ่ โอ้โหอ้าว เมื่อกี้ ไออันแปดร้อยกว่านั้นไปแล้วเหรอ เหรอใช่ป่ะ
ครับผม
อ้าวเผลอแป๊บเดียวอันแปดร้อยกว่าไปหายโอ้โหแสดงว่าเขา เขาเล่นแบบจุกๆเลย อันเล็กๆเขาไม่เอานะฮะผมจำได้ว่าอันแปดร้อยกว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยแปดร้อยห้าสิบอยู่ตรงนี้เนี่ยหายไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยเบนซ์คันเมื่อกี้เอาไปแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศตั้งแต่ตอนสายๆนะผมอาจจะตื่นสายนะครับนะฮะก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศในการขายทุเรียนของร้านนี้บ้างร้านนี้ต้องบอกว่าเขา ไม่ได้ขายอยู่ที่เมืองไทยอย่างเดียวนะ เขาคุณภาพไม่ดีจริงนี่เขาไม่สามารถขายที่อยู่ในฝั่งลาวได้ด้วยนะครับรู้สึกว่าเขาจะมีร้านอยู่ฝั่งลาวด้วย นี่แน่นอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไลน์ให้เพื่อนๆดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะถามรายละเอียดเขาแล้วก็เขามีเพจด้วยแล้วก็มีร้านอยู่ทางฝั่งลาวด้วยต้องบอกว่า สุดอีกร้านหนึ่งก็ว่าได้เอาไม้หนึ่งแล้วครับ เอานะฮะมีพร้อมเพลย์
คนละครึ่ง
มีคนละครึ่งด้วยนะครับ มีพร้อมเพย์มีคนละครึ่งด้วยนะครับใครที่อยากจะซื้อทุเรียนก็มาได้นะครับนะฮะ คนละครึ่งรัฐจ่ายครึ่งหนึ่งเราจ่ายครึ่งหนึ่ง โอ้โหมาอีกยี่สิบกว่ากิโลก็ถึงบ้านผมนะฮะคุณอาร์ตใช่ไหมฮะอ๋อโอเคครับสวัสดีนะสวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยที่ยังไม่นอนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมรถคันนี้ นี่ให้ดูเป็นรถคอกนะ คันนี้เมื่อประมาณกี่เดือนแล้วนะตอนนั้นที่ไปวางเพลาลอย
ปีกับ
ปีกว่าแล้วเหรอ
สามเดือน
โอ้ปีสามเดือนแล้วไปตอนนั้นป้ายแดงเลยเหรอ
ป้ายแดงครับ
โอ้โห
ออกข้างใหม่ๆ
ปีสามเดือนครับ ไปวางเพลาลอยที่ช่างนบคลองใหญ่มา คือที่ผมรู้จักร้านนี้ได้เพราะว่าเขาเป็น เอฟ ซี ผมด้วยแล้วก็เป็นเพื่อนใน Facebook ของผมด้วยนะครับวันนี้ผมดันด้นมา ถึงจังหวัดหนองคายนะครับแล้วก็ ทีแรกก็ไม่รู้ว่าจะไปนอนที่ไหนนะครับคือมาอย่างนั้นแหละมาแบบหัวเดียวกระเทียมลีบเลยนะครับมาคนเดียว <laughs> คือมาเพราะอยากมานะครับ แล้วก็ อยากจะมาให้สุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานของเรานี่นะฮะนะฮะประเทศไทย เราอยากไปให้มันเกือบทุกๆที่ในที่ที่เราอยากไปนะครับผมก็เลยดันด้นมาที่จังหวัดหนองคายและทีนี้ ก็ น้องท่านนี้ก็เขาเป็น เอฟ ซี ผม ด้วยนะครับ แล้วก็เป็น คนที่ไปวางเพลาลอยที่อู่ช่างนบด้วยนะฮะโอ้นี่ก็สายย่อเหมือนกันนี่ ข้างหน้าเชิดหลังต่ำเนี่ย แหมรถก็หล่อจริงๆ ออนิวนี่มันหล่อทุกคันเลยนะนะ ดูดิ สุดยอด เนี่ยครับแล้วเขาก็วางเพลาลอยที่อู่ช่างนบมา ก็ดีนะครับนะฮะ ก็ถือว่า ผมเองก็โชคดีนะครับที่เมื่อที่เมื่อก่อนนะเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ เจ้าของรถคันนี้เนี่ยนะฮะเขาไปวางเพลาลอยที่อู่ช่างนบเนี่ยนะครับผมได้มีโอกาสเลี้ยงข้าวเขา ในตอนนั้นนะฮะแล้วก็ เขาก็บอกว่าถ้ามาหนองคายเมื่อไหร่อย่าลืม มานึกถึงน้องเลยนะเดี๋ยวน้องเลี้ยงข้าวคืนเองนะครับ มีที่อยู่ให้ด้วยมีน้ำให้อาบสบายไม่ต้องกลัวนะครับ นี่แหละฮะก็คือ น้ำใจคนไทยเนาะ นะฮะผมเคยมีน้ำใจให้กับเขาก่อนนะฮะวันนี้เขาก็หยิบยื่นน้ำใจของเขาให้กับผมเหมือนกัน ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆ เรามาหนองคายเราก็ไม่เหงา สุดยอดเห็นไหมครับนี่กลางค่ำกลางคืนก็ยังวิ่งรถกันเที่ยวเฝ้าไปหมดเลยนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ ใครมาจากหนองคายก็มาแวะ ซื้อทุเรียนร้านนี้ได้นะครับ ร้านเขาจะอยู่ ถัดมาจากทางนู้นนิดเดียวเอง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ ไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ สวัสดียามดึกๆครับ สวัสดียามดึกๆทุกๆท่านทุกๆคนเลย เอาละพรุ่งนี้อย่าลืมนะ ถ้าใครอยากเห็นคนปอกทุเรียนเก่งๆนะฮะ หรือว่า อยากจะดูฝีมือคนปอกทุเรียนแล้วก็แพ็คแล้วก็ซีลแบบเนี้ย เนี่ยก็ทำสวยมากเลยนะ เห็นไหมก็จะต้องมีกระดาษอะไรพัน อ๋อ ผมรู้แล้ว ที่เขามีกระดาษพันไว้เนี่ย เพื่อให้คนจับแล้วก็กินได้แบบไม่ต้องเลอะมือไง โหยใครจะนอนแล้วเข้ามาดู ทีนี้ก็ไม่ต้องนอนกันแล้วนะฮะ อยากกินทุเรียนขึ้นมาทันที ใช่ไหมฮะ <laughs> ดูดิ น่ากินมาก เห็นไหมฮะ โอ้ย มีคนน้ำลายไหลกันมั่งเลยนะฮะ ดูดิ สุดยอด เมื่อกี้มี แปดร้อยห้าสิบ ด้วยแต่เขาเอาไปแล้วครับ รถเบนซ์เอาไปไปแล้วนะฮะ ผมเคยไปขายของที่อุดรครับ ตลาดต้นโพใช่ไหมฮะ อ๋อ โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ นี่ครับ โอ้โห แจ่มเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้เห็นคนปอกทุเรียนกันแล้ว เดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะฮะ หิวเลย <laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วไง ถ้าเห็นอยู่ในสภาพนี้ ถ้าเกิดว่าคนชอบกินทุเรียนนะ ถ้าเห็นอยู่ในภาพแบบนี้นะ โอ้ย ต้องบอกว่าน้ำลายไหลแน่นอน บังเอิญว่าผมมากินไม่ได้นะครับ มันร้อนใน มันเจ็บตากินไม่ได้ แต่ก็อยากถ่ายเพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน คือเอามาแกล้งนั่นแหละนะฮะ พูดง่ายๆว่าเอามาแกล้ง เอามาแกล้งเพื่อนนิดนึง <laughs> เขาก็จะปิดประมาณนู่นน่ะ สี่ทุ่มนะครับ แต่ทีนี้บังเอิญว่าผมมาพอดีเขายังไม่ปิดนะฮะ <laughs> ก็เลยนั่งคุยกันอยู่ โอเคเนาะ วันนี้ก็ผมเดินทางมาถึงที่ หนองคายแล้วแหละ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ เป็นเพื่อนๆที่ อยู่จังหวัดอุดรด้วยนะครับนะฮะมีหลายท่านเลยที่ ดูแลผมอย่างดีนะครับ ก็มาเที่ยวด้วยมาธุระด้วยสนุกสนานเลย วันนี้ก็ไป เดินทางไปเที่ยวที่ถ้ำ วัดถ้ำ สุ อะไรนะสุมนทา วัดถ้ำสุมนทาหรือเปล่าเว้ย น่าจะน่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็มีเพื่อนๆพาไปเที่ยวกัน แล้วก็ ถ่ายคลิปมาด้วยแหละ แต่ว่าวันนี้คงตัดต่อให้ไม่ทันนะครับ ก็พอดี คุยธุระกันอยู่ยังไม่เสร็จเลยเอาเป็นว่าติดค้างคลิปไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวถ้าเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะโพสต์ไปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเนาะมีความอบอุ่นมากๆนะครับในชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะมีเพื่อนๆหลายๆคนที่ เวลาเจอผมก็ทักทายพูดคุยแล้วก็ มีความอบอุ่นมากๆนะครับบอกได้เลยว่าไปทุกๆที่ไปทุกๆจังหวัดนี่ก็ มีเพื่อนๆคอยถามไถ่คอยเป็นห่วงเป็นใยกันนะครับดูแลกันก็ขอบคุณมากๆเนาะผมไม่มีอะไรจะตอบแทนให้นะครับเพียงแต่ ขอทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับที่ ดูแลซึ่งกันและกันนะครับอยากให้มีน้ำใจแบบนี้ให้กับเพื่อนร่วมทางเพื่อนร่วมโลกเพื่อนร่วมชมรม นะครับ ให้กับทุกๆคนได้มาแลกเปลี่ยนน้ำใจกัน สังคมจะได้น่าอยู่เนาะ ไป ไหนต่อ พี่จบทริปหนองคาย อ ของผมนี่น่าจะเป็น โปรแกรมผมนะโปรแกรมผม พรุ่งนี้อยู่แถวแถวหนองคายเนี่ยก่อน ก็อาจจะอยู่วันหนึ่งหรืออาจจะอยู่สองวันยังไม่แน่นะครับ แล้วก็ หลังจากนี้ผมก็จะเดินทางไปบึงกาฬ ต่อด้วยนครพนม ต่อด้วยมุกดาหาร อุบล บุรีรัมย์ศรีสะเกษเออศรีสะเกษบุรีรัมย์อะไรประมาณนั้นแหละ ก็คือจะเลาะตามแม่น้ำโขงไปเรื่อยนะครับประมาณนั้นแหละนะฮะ เดชาบอกยังไม่นอนยังไม่นอนอีกเหรอเดชาบอกยังไม่นอนอีกเหรอนอนในจังไหนล่ะเดชาหอมกลิ่นทุเรียนหึ่มเลยอยู่เนี่ยดูดินี่ทุเรียนเพียบเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครว่างๆเข้ามาดูไลฟ์สดนะ มาเป็นกำลังใจให้กับคนขายทุเรียนหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูว่าโอ้โหร้านนี้เขาขายทุเรียนไม่ได้ขายให้คนไทยอย่างเดียวนะครับขายให้กับฝั่งลาวด้วย ถ้าทุเรียนไม่ดีจริงนี่ข้ามไปฝั่งลาวไม่ได้แน่นอนครับ ต้องดีจริงฮะ ทุเรียนเขาจะสวยด้วยแล้วก็ดีจริงด้วยนะครับ เขาถึงค้าขายกับต่างชาติได้เขามีเพจด้วยนะ ถ้าใครอยู่แถวๆจังหวัดหนองคายนะครับ ก็ลองแวะเวียนเข้ามาเที่ยวดูมาหาทุเรียนกินได้เลยแถวๆนี้นะครับสี่ทุ่มแล้วยังไม่รู้ว่าจะไปหาทุเรียนที่ไหนกินมาแวะมาร้านนี้ครับยังอยู่นะครับแต่ถ้าอยากจะ อยากจะรู้ แบบแน่ชัดก็มีเบอร์โทรเลยครับนะฮะต้นไลฟ์เมื่อกี้เลยมีเบอร์โทรไว้ โทรมาก่อนเลยนะโทรมาถามได้เลยครับทุเรียนหมดหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิด ให้ดูในเพจนะเขาจะมีเพจด้วยนะครับ แป๊บหนึ่งนะ อืม นี่ครับอันนี้เพจของเขานะเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ครับอันนี้ชื่อเพจนะ เพจผลไม้ตามฤดูกาลครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเขาส่งลาวด้วยเห็นไหมครับ เห็นไหม ส่งเวียงจันทร์สปปลาวเนี่ย นี่หน้าร้านก็แบบนี้เลย นี่ครับ หน้าร้านเขาเลย ใครที่อยากกินทุเรียนก็ลองดูเนาะลองมาเที่ยวชมดูได้นะแถวหนองคายนี่ถือว่าสุดยอดนะฮะ ผมก็ถือว่าผมโชคดีนะฮะที่ว่า มีเพื่อนๆคนรู้จักอยู่ที่จังหวัดหนองคายด้วยก็ขอบคุณมากๆเลย ที่ให้ที่พักอาศัยแล้วก็เย็นเมื่อเย็นเมื่อกี้ก็ซัดหมูกระทะกันไปแล้วครับเรียบร้อย อือหือสุดยอดจริงๆ นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายให้ดู คนที่เขาปอกทุเรียน คนที่ชอบกินทุเรียนนี่ก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายให้ดูว่าเขาปอกแล้วเขา ใส่ ใส่จนกระทั่งแพ็คถุงอะเขาทำยังไง ให้แพ็คใส่กล่องโฟมอะเขาทำยังไงนะฮะ ให้เพื่อนๆดู มีฝั่งทางร้านร้านทางฝั่งลาวก็มีนะอันนี้ก็ทำเพจขึ้นมาเพื่อขายของทางฝั่งลาวด้วยนะครับ สุดยอด เก่งมากครับสมัยนี้ขายของทางออนไลน์ได้ด้วย โอ้ โอ้โห นี่ครับคนนี้เลย นี่สุดยอด พรุ่งนี้เช้าอยู่หนองคายถึงกี่โมงผมยังอยู่นี่ครับแต่ว่าผมตื่นประมาณสิบโมงครับประมาณนั้นเก้าโมงสิบโมงผมก็นอนที่ร้านนี้แหละครับ นอนอยู่ข้างๆร้าน ก็ยังไม่ได้ไปไหนอะพรุ่งนี้ยังอยู่ที่หนองคายยังไม่ได้กลับนะครับ ยังไม่ได้ออกจากหนองคายคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะอยู่ที่เนี่ย ไม่แน่ใจว่า จะเดินทางช่วงมืดช่วงเย็นหรืออาจจะยังไม่เดินทางอาจจะนอนนี่อีกคืนหนึ่งยังไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนต้องดูพรุ่งนี้อัปเดตอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคเนาะวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาเรียกน้ำจิ้ม ที่จังหวัดหนองคาย โดยการเอาทุเรียนมาอวดในรอบกลางคืนนะครับ <laughs> ทุเรียนเขาน่ากินมากนะครับสำหรับคนที่ชอบกินทุเรียนนี่โอ้โหเห็นแล้วต้องบอกว่าน้ำลายไหลแน่นอนเลย นะครับ โอเคนะบ๊ายบายนะครับคืนนี้ฝนตกนะแถวแถวหนองคายนะครับแล้วก็มีที่ไหน อืมฝนตกบ้างก็ เดินทางระมัดระวังนะครับเสียงเขียด ร้อง สะหิว อ่อมเลยใช่ไหมโอ้โหใจร้ายอย่าไปกินเขาเลยปล่อยเขาเถอะนะฮะ <laughs> โอเคนะครับนะฮะฝันดีเพื่อนๆทุกๆคนอย่าลืมนะพรุ่งนี้น่าจะเป็นช่วงประมาณตอนสายๆนะก็เดี๋ยวผมมีโอกาสได้เดี๋ยวผมจะไลฟ์ลงเพจให้เพื่อนๆได้ดูคนปอกทุเรียนกัน ว่าเขาปอกมีความชำนาญมากน้อยแค่ไหนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศหน้าร้านให้ดูว่ากลางวันเวลาเขาขายของนั้นนะบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อก่อนนะ เขาบอกว่าค้าขายดีมากเลย สองปีที่ผ่านมานี้ก็รู้สึกว่าจะฝืดนิดนึงนะครับเพราะว่า ด้วยพิษเศรษฐกิจของบ้านเรามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่เขาบอกว่าขายกันสนุกเลยนะฮะขายกันทั้งวันนะฮะปอกห้าคนยังไม่ทันนะ คิดดูแล้วกันเดี๋ยวนี้ เศรษฐกิจมันก็ไม่ได้ work เหมือนเมื่อก่อนนะ ก็ต้องรอนะต้องรอเศรษฐกิจให้มันดี เอ่อละ ละชอบชอบละอออปองบองโอเคอ่ะ โอเคนะสวัสดีทุกคนนะครับยามดึกนะครับนะฮะพรุ่งนี้เจอกันนะฮะ